รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายนโยบายที่เหมือนเลี้ยงลูกที่ชื่อแพทองธารคุณเห็นด้วยหรือไม่เรามาดูข้อมูลกัน ดีเดย์รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายของรัฐบาลแพทองธารเริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ผ่านการลงทะเบียนระบบแอปทางรัฐที่ยังไม่ใช้ตั๋วร่วมหรือบัตรใบเดียว แต่ยังคงใช้สารพัดบัตรที่มีอยู่ ทั้งบัตรแรบบิทบัตร เอ็ม อาร์ ที พัท บัตร ยูโรเพย์ มาสเตอร์การ์ดแอนด์วีซ่า หรือ Contactless Card และบัตร เอ อาร์ แอล นโยบายนี้รัฐบาลต้องใช้เงินงบประมาณสูงถึงปีละกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทหรือมากกว่านั้นเพื่อชดเชยส่วนต่างของราคาค่าโดยสาร เงินงบประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน กับนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายมันคุ้มค่าแล้วหรือไม่ แก้ปัญหาได้ตรงจุดหรือไม่ทำนโยบายเหมือนเลี้ยงลูกตามใจฉันหรือไม่ ไม่เพิ่มรายได้และไม่เพิ่มศักยภาพในระบบเศรษฐกิจไม่เพิ่มโอกาสในการแข่งขันของประเทศ ไม่เพิ่มทักษะหรือความสามารถของประชาชนแค่รัฐบาลอ้างว่าช่วยลดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า และค่าครองชีพของประชาชน ซึ่งได้เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลบางส่วนที่ใช้รถไฟฟ้าเท่านั้น แต่นโยบายดังกล่าว กลับเป็นการสร้างภาระหรือเพิ่มงบประมาณของประเทศหรือไม่เอื้อประโยชน์ให้นายทุนหรือกลุ่มทุนของพรรคเพื่อไทยหรือไม่และเป็นการทำนโยบายให้เสร็จแต่ไม่สำเร็จหรือไม่ การที่รัฐชดเชยส่วนต่างของราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า โดยไม่เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจหรือความสามารถในการแข่งขันของประเทศจึงเข้าสุภาษิต ยื่นปลาไม่ยื่นคันเบ็ด ไม่สอนให้พึ่งพาตนเองสอนให้ประชาชนรอรับการช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างเดียวหรือไม่ เข้าข่ายนโยบายดีแต่ล้มเหลวในวิธีการหรือไม่ หรือเปรียบได้กับนายทักษิณที่หวังจะมีบุตรและได้บุตรสาวที่ชื่อแพทองธารสมดังใจหมายแล้ว แต่บุตรสาวคนนี้ถูกนายทักษิณเลี้ยงดูมาอย่างตามใจเหมือนไข่ในหิน มีบุคลิกเอาแต่ใจตนเองเมื่อบิดาประเคนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาให้บุตรสาวของตน จึงมีผลงานออกมาอย่างที่เห็นบริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวไม่เป็นท่าเข้าสุภาษิตที่ว่าพ่อแม่รังแกฉันใช่หรือไม่ความล้มเหลวของบุตรสาวที่ชื่อแพทองธารทำให้บิดาที่ชื่อนายทักษิณ ต้องยอมหักกับตระกูลฮุนที่คบกันมากว่า สามสิบ ปีและออกมาเป็นนายสทลหรือนายเสือกทุกเรื่อง ให้กับลูกสาวที่ชื่อแพทองธารและยืนยันว่าผมไม่เสือกไม่ได้ใช่หรือไม่ การที่รัฐบาลแพทองธารผลักดันนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ซึ่งเป็นนโยบายที่ดีแต่ล้มเหลวในวิธีการจึงเปรียบเสมือนที่นายทักษิณ ได้ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนที่ชื่อนางสาวแพทองธารแล้ว แต่ลูกสาวคนนี้ยังคงเป็นภาระของพ่อไปจนฝ่าชีวิตนายทักษิณจะหาไม่ และคงโทษใครไม่ได้ เพราะนายทักษิณเลี้ยงลูกมาแบบนี้เอง คุณว่าจริงไหมครับ?